ในสายตาของชาวโลก เราถูกบอกให้เชื่อว่า การศึกษาของเด็กไทย ล้าหลัง ขาดจินตนาการ และชอบที่จะตามหลังผู้อื่น แต่ในสายตาของเรา เราเชื่อว่าเด็กไทยก้าวไปได้มากกว่านี้ ร่วมเปิดมุมมองที่กว้างไกลพร้อมจุดประกายความคิดต่าง โดยเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ เพื่อเพิ่มศักยภาพทางความคิดของเด็กไทย จากภายในสู่คำตอบแห่งความสำเร็จ เตรียมความพร้อมและสร้างแนวคิดการเป็นผู้นำที่จะเปลี่ยนแปลงเด็กไทยให้ก้าวสู่เวทีระดับโลก Gen Shift คือคำตอบร่วมสัมมนาการเตรียมความพร้อม พร้อมก้าวสู่การเป็นนักบริหารมืออาชีพ ที่มีจิตใจที่ดีและหัวใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่ เพื่อชี้นำการเปลี่ยนแปลงในอนาคต เปิดสัมมนาฟรีโดยดร.ผลิน ภู่จรูญ ศาสตราจารย์สาขาบริหารธุรกิจ นิด้า Business School และราชบัณฑิต สาขาบริหารธุรกิจ ราชบัณฑิตยสถาน
งานสัมมนาครั้งนี้เนี่ยนะครับคงเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับเด็กนักเรียนได้เห็นว่าโลกของเราเนี่ยมันมีมิติในหลายมิติที่เราไม่เคยได้ค้นคว้ามันเลยอาจารย์ไม่เคยสอนมัธยมนะแต่ผมเชื่อว่าตัวอย่างแล้วก็ข้อมูลและความรู้ที่ผมมีเนี่ยผมจะโมให้เขาชิปได้นะครับนั่นคือคอนเซปต์ของเราก็คือ Generation Shift
คุณสมบัติของผู้เข้าอบรม ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.pal-in.com หรือโทร 02 375 9102 เพราะเราเชื่อว่าเด็กไทยเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดของประเทศ กับโครงการผู้นำทางธุรกิจ
ผมเชื่อว่าคนจำนวนน้อยเนี่ยแหละครับที่มันจะทำให้คนจำนวนใหญ่เปลี่ยนแปลงแต่คนพวกนี้ต้องมีความเชื่อเหมือนผมเท่านั้นเองเพราะเชื่อว่าประเทศไทยเปลี่ยนได้